สวัสดีครับ มาอีกคลิปนะครับผม มาอีกคลิปครับผม คืออย่างที่ตั้งไป แต่ละตัวจะตั้งไม่เหมือนกันนะครับ อย่างรุ่นนี้กับรุ่นนี้เป็นคนละรุ่นกัน ตัวนี้จะหนากว่า ตัวนี้จะบางกว่า แต่คืออย่างที่ว่าต้องสอนหลายคลิปครับผม เพราะว่าอย่างรุ่นนี้กับรุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่ารุ่นนี้กับรุ่นนี้อาจจะเป็นคนละรุ่น เพราะว่าเห็นไหมครับ ตรงนี้มี 3 ปุ่ม แต่อย่างตัวนี้มี 4 ปุ่ม เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งตัว 4 ปุ่มก่อนนะครับ อย่างตัว 4 ปุ่มเนี่ย อย่างที่ผมว่าตัวเลขอะไรก็จะเยอะกว่า ตัวนี้ก็อะไรๆก็จะน่าดูกว่า เต็มหน้าจอหน่อย อันนี้ก็จะเล็กหน่อย เห็นไหมครับ ความหนาก็จะต่างกัน ครับผม วันนี้จะมาสอนตั้งนาฬิกานะครับ อย่างที่ผมบอกก่อนทุกครั้งว่า ในการตั้งนาฬิกาดิจิตอลทุกครั้งคือ กดยังไงให้วินาทีกระพริบก่อนถึงจะตั้งได้ ในการกดให้วินาทีกระพริบนะครับ คือเห็นไหมครับ ตัวนี้คือการตั้งจับเวลา ตัวนี้จับเวลาอีกที ตัวนี้น่าจะเป็นตั้งปลุกนะครับ ตั้งปลุกผมก็สอนนะครับ อยู่ข้างในคลิปอีกคลิปนึงนะครับผม กดได้แล้ว พอวินาทีกระพริบแล้ว กดอีกที ชั่วโมงกระพริบ อย่างว่าจะไม่บอกตัวอื่นนะครับ บอกเฉพาะตัวนี้ ตอนนี้เป็นชั่วโมงกระพริบ แล้วก็ตั้งเหมือนดิจิตอลทั่วไปนะครับผม ครับ เป็นสายเหล็ก ตั้งอย่างที่ว่าขึ้นเป็น H เป็น A เป็น R เป็น P เงี้ย อย่าง H เนี่ยบอกทุกครั้งเลย ถ้า H ขึ้นได้เป็น 24 ถ้าเป็น A หรือเป็น R เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจแต่ละคนเรียก นี่เป็น P จะได้ถึงแค่ 12 แล้วถ้าเราตั้งถึง 24 ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกาครับผม 15 นาฬิกา ตรงครับผม นี่ครับผม อย่างว่ากดรัว กดค้างจะรัว กดปล่อยทีละครั้ง มันก็เป็นความรู้สำหรับแต่ละคนนะครับผม พอตั้งเสร็จปุ๊บ เราอยากจะตั้ง อันนี้คือตั้งเวลาเสร็จแล้ว แต่ว่าเราอยากจะตั้ง เห็นไหมครับ เดือนครับผม เดือน 9 ถ้าไม่รู้ว่าเดือนก่อนหรือวันที่ก่อน ให้กดตามไปเลยนะครับ ถ้าเดือนน่ะจะขึ้นถึงแค่ 12 แต่ถ้าวันที่จะขึ้นถึง 31 บางทีเราต้องกลับมาตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าบางเดือนจะมีถึง 28 29 30 31 มันไม่เท่ากัน แต่ตัวเลขต้องเดือน พอตั้งเสร็จปุ๊บ นี่วันที่26ครับผม พอกดทีปุ๊บ น้องๆบางคนถามมานะครับ บอกอย่างเช่นเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ อย่างนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยเขาบอกว่า 5U 5U คืออะไร น้องๆบางคนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ผมก็เลยตอบไปว่า 5U อ่ะไม่ใช่ 5U บางคนไม่รู้ครับ มันคือตัวย่อของวันอาทิตย์ครับผม นี่วันจันทร์ครับ วันอังคาร วันพุธครับผม ครับผม วันนี้วันพุธนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งได้เสร็จแล้ว คือ เราให้เรากดนี่เลยครับ ซ้ายมือด้านล่างเลยนะครับ บางเรือนจะมีเขียนโหมดอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างให้เราเห็นแต่บางเรือนจะไม่เขียน อันนี้นะครับ ให้กดให้เวลากดเสร็จอย่างเงี้ย ให้กดแค่ซ้ายมือด้านล่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่เราตั้งวางไว้เลย โอเคนะครับ ใครข้องใจตรงไหนกดคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่เข้าใจให้ดูหลายรอบ ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปตอบให้ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม โอเคนะครับ ครับผม แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จะมีการแจกนาฬิกาให้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคลิปสีเหลืองจะมีการแจกนาฬิกาให้ฟรีนะครับ โอเคครับ